เขากำลังเดินอยู่ริมถนน แล้วก็ไปเจอไข่ฟองหนึ่ง มันเป็นไข่ของนกอินทรี เขานำไข่ฟองนั้นกลับบ้าน และไปวางไว้ในรังไข่หลังบ้าน รวมกับไข่ฟองอื่นๆ หลังจากนั้นไม่นานลูกนกอินทรีก็ฟักออกจากไข่พร้อมกับลูกไก่ตัวอื่นๆ ทั้งชีวิตของนกอินทรีตัวนั้น มันได้ใช้ชีวิตเยี่ยงไก่ตัวหนึ่ง มันคุ้ยดินหาหนอน หาแมลงเป็นอาหาร มันบินได้ไม่สูง แล้วก็ร้องกุ๊กกุ๊ก เหมือนกับไก่ เมื่อเวลาผ่านไปอินทรีตัวนั้นเริ่มแก่ตัวลง อยู่มาวันหนึ่ง มันเห็นอะไรบางอย่างบินอยู่บนท้องฟ้า และบินเข้าไปในกลีบเมฆอย่างนุ่มนวลและสง่างาม เจ้าสิ่งนั้นคืออะไร นกอินทรีกล่าว อ๋อ นั่นน่ะเหรอ คือนกอินทรีไงเล่า ไก่ตัวหนึ่งตอบ เขาคือราชาแห่งนกทั้งปวง เจ้าแห่งท้องฟ้า แต่พวกเราอยู่ได้แค่บนดิน เพราะพวกเราเป็นแค่ไก่ อย่าไปสนใจเขาเลย นายไม่มีทางเป็นแบบเขาได้แน่ และสุดท้ายนกอินทรีตัวนั้นก็ตายลงเยี่ยงไก่ตัวหนึ่ง ก็เพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่มันเชื่อว่ามันเป็น ปีใหม่ปีนี้ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเริ่มออกบิน ตัวคุณเองรู้ดีว่าสถานที่ที่คุณอยู่มันไม่คู่ควรกับคุณ บางคนที่คุณอยู่ด้วยก็ไม่คู่ควรกับคุณ การงานที่คุณทำอยู่ก็ดูเหมือนจะไม่คู่ควรกับคุณ คุณกำลังทำตัวเหมือนไก่ ทั้งๆที่คุณเกิดมาเพื่อจะเป็นนกอินทรีคำถามก็คือ คุณจะต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหน กว่าคุณจะตัดสินใจได้ กว่าคุณจะกล้าเปลี่ยนแปลง และแสดงความกล้านั้นออกมา แสดงความมีวินัยของคุณ เออคำว่าวินัยเป็นคำที่สำคัญมาก วินัยหมายถึง ความสามารถในการทำปณิธานที่เคยตั้งไว้ให้สำเร็จ ถึงแม้ว่าความตื่นเต้นในช่วงแรกจะเลือนหายไปแล้วก็ตาม ผมจะพูดอีกครั้งเผื่อใครฟังไม่ทัน วินัยคือความสามารถในการทำปณิธานที่เคยตั้งไว้ให้สำเร็จ ถึงแม้ว่าความตื่นเต้นในช่วงแรกจะเลือนหายไปแล้วก็ตาม คุณตั้งเป้าว่าจะทำไอ้นู่นไอ้นี่ ทำมันได้แค่สองสัปดาห์แรกแล้วก็เลิก เหมือนกับปีที่แล้ว หรือสองปีที่แล้ว คุณบอกว่าคุณจะเริ่มลดน้ำหนัก เริ่มฟิตหุ่น กอบกู้ธุรกิจของตัวเอง เข้าวัดทำบุญ แต่ผลออกมาคุณกลับไปปาร์ตี้ ไปเมา ดื่มเหล้า กินอาหารขยะ และยอมใช้ชีวิตด้อยกว่าสิ่งที่คุณควรจะเป็น กระทำบาปที่ร้ายแรงที่สุดของมนุษย์ ไม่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 ผมไม่ใช่คนคลั่งศาสนาอะไรขนาดนั้น แต่ผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้คุณฟัง คำว่าบาป คำว่าบาปหรือซิน มาจากภาษากรีกที่ใช้เกี่ยวกับการยิงธนู ซึ่งหมายถึงการพลาดเป้า บาปที่ร้ายแรงที่สุดในชีวิต คือการพลาดเป้าหมายของชีวิต พลาดจากสิ่งที่เราควรจะเป็น ยอมเป็นแค่ไก่ตัวหนึ่งแทนที่จะเป็นนกอินทรีผู้ยิ่งใหญ่ ผมไม่แน่ใจว่าพวกคุณจะรู้จักนิทานเรื่องนี้หรือเปล่า นิทานเรื่องอิคารัส หลายคนคงจำได้ว่าอิคารัสคือชายผู้ที่มีปีกทำจากขี้ผึ้ง พ่อของเขาเตือนเขาว่าอย่าบินสูงจนเกินไปไม่อย่างนั้นแสงแดดจากพระอาทิตย์จะทำให้ปีกเขาละลาย แล้วเกิดอะไรขึ้น เพราะความเย่อหยิ่งของอิคารัสทำให้เขาบินสูงไป และแสงแดดก็เผาปีกของเขา เขาตกสู่พื้นโลกและเสียชีวิต แต่นั่นไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมดของอิคารัส ไม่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 เรื่องราวไม่ได้มีแค่นี้ พ่อของอิคารัส ยังเตือนเขาอีกอย่างหนึ่งว่า อย่าบินต่ำไป พ่อของเขาสอนว่าอย่าบินใกล้กับพื้นผิวทะเลมากเกินไป ไม่อย่างนั้นน้ำหนักของลูกจะทำให้ลูกตกลงไปในน้ำ เราทุกคนต่างรู้ว่าอย่าทำตัวเป็นคนหยิ่งยโส เราส่วนใหญ่ แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าเราไม่ควรถ่อมตัวมากเกินไป นอบน้อมโอ้อวดเขินอายปลอดภัยมากเกินไป มีคนเคยกล่าวไว้ว่าสิ่งที่แย่ที่สุดในชีวิตของเราไม่ใช่การที่ตั้งเป้าหมายไว้สูงเกินไป และทำไม่สำเร็จ แต่คือการที่ตั้งเป้าหมายไว้ต่ำเกินไปต่างหาก ผมเห็นผู้คนจำนวนมากบน Facebook Instagram พูดเกี่ยวกับ friend zone ฮ่าฮ่าฮ่าหลายคนเอามาทำเป็นมุกตลกและใช้หยอกล้อกัน แต่ผมไม่ค่อยเห็นผู้คนเหล่านี้พูดถึงโซนอื่นๆ Comfort Zone หรือนำ comfort zone มาทำเป็นมุกตลกขบขันคุณรู้ไหมว่าทำไม เพราะคุณหลายคนยังอยู่ในนั้นไง ในปีใหม่ปีนี้มาก้าวออกจาก comfort zone กันเถอะ ทรัพย์สมบัติการยกย่องเทิดทูนความกล้าหาญ comfort zone เปรียบเสมือน ถ้ำมืดที่คุณกลัว ที่เก็บซ่อนขุมสมบัติที่คุณคู่ควร ลืมปณิธานปีใหม่ของคุณไปซะ ลืมไปได้เลย แล้วมาสร้างปณิธานชีวิตใหม่ของคุณกันเถอะ สร้างตัวตนในแบบที่คุณต้องการ ผมไม่รู้ว่าความฝันของคุณคืออะไร แต่ผมการันตีกับคุณได้เลยว่า ในขณะนี้มีผู้ป่วยบางคนในโรงพยาบาลกำลัง สวดมนต์ขอพรให้ตัวเองมีโอกาส เหมือนกับที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ อย่าทำมันพัง ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนธรรมดาธรรมดาเป็นคนประสบความสำเร็จ ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนที่ไม่สำคัญเป็นคนสำคัญ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องออกบิน เหมือนกับนกอินทรีที่อยู่ในตัวคุณ หรือคุณอยากจะร้องกุ๊กกุ๊ก อยู่กับฝูงไก่ต่อไป